ไหว้สวยรวยกระเช้า <laughs> สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับอุ้ม Football Life ครับทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอลวันพุธที่ 6 มีนาคม 2567 นะครับ อ่ะสายๆก่อนเข้างานนะครับ ก็พูดถึงประเด็นฟุตบอลนิดหนึ่งเมื่อวานนี้ผมไม่ได้พูดถึงเกมที่อาร์เซนอล บุกไปถลกหนังดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยของตารางอย่าง ย่อยยับอับจนนะครับ คือดาหน้ายิงตั้งแต่ต้นเกมนกหวีดดังยันท้ายเกม เป็นฟอร์มที่เอกอุระดับ อภิมหาอมตะ ความสุดยอดไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาชื่นชมนะครับ กับฟอร์มและผลงานของปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยเฉพาะในช่วงศักราชใหม่นี้นะครับ เก็บชัยชนะมาน่าจะ 5-6 นัดรวดแล้วที่สำคัญยิงเป็นพลุแตก แทบจะทุกนัดเลยนะครับ แล้วเก็บคลีนชีทด้วยนะยิงเยอะไม่ว่าเก็บคลีนชีทอีกนะครับเพราะนั้นประตูได้เสียของอาร์เซนอลตอนนี้ นำหน้าทั้งลิเวอร์พูลและ แมนซิตี้ไปแล้วนำขึ้นหลัก 4 รู้สึกจะบวก 45 นู่น นะครับส่วนลิเวอร์พูลกับแมนซียังบวก 30 ปลายๆอยู่ เพราะนั้นนี่อาจจะเป็นหนึ่งตัวแปรนะครับนี่อาจจะเป็นหนึ่งตัวแปรในการที่จะเอามาวัดกันเมื่อคะแนนมันเท่ากันรวมถึง นะครับ คะแนนเนี่ยมันก็มีความสำคัญเพราะตอนนี้มันนำหน้ากันแค่ 1-2 คะแนนลิเวอร์พูล63แมนซิตี้62อาร์เซนอล61นะครับ แล้วโปรแกรมในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษาก่อนสงกรานต์นะผมจะพูดถึงแค่ช่วงก่อนสงกรานต์นี้ นะครับมันมีความ น่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญของ ช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าม้า3ตัวนี้ หรือ3ทีมนี้นะครับลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลคงจะเป็น3ทีมนะครับที่จะไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกกันในฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นใครสะดุดใครพลาด ถามว่าทั้ง3ทีมมีโอกาสที่จะพลาดได้ไหมพลาดได้ครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลแต่พลาดแล้วต้องรีบกลับมาเพราะ ตอนนี้มันเหลือโปรแกรมอีกแค่11นัด นะครับทั้ง3ทีมแข่งเท่ากันที่27นัด คะแนนลิเวอร์พูลนำหน้าก็จริงแต่ประตูได้เสียก็เป็นรองนะครับรวมถึง แมนซิตี้แชมป์เก่าที่ ยังรักษาระดับ เรียกว่าการแข่งขันที่เข้มข้นเอาไว้ได้นะครับ อาร์เซนอล ได้ประสบการณ์ มาเต็มๆจากการลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้ปีที่แล้วปีนี้มีการปรับจูนในเรื่องของฟอร์มการเล่นเรื่องของความคงเส้นคงวาเรื่องของความแน่นอนในเกม นะครับเล่นยังไงไม่ให้มันผิดพลาดอาร์เซนอลเริ่มที่จะทำได้ดีมากขึ้นนี่คือสิ่งที่น่ากลัวเผลอๆพูดตรงนี้อันนี้แฟนแมนซิตี้ไม่ต้องน้อยใจนะเผลอๆพูดตรงนี้ อาร์เซนอล อาจจะเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุด นะครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นเต็งก็ได้ แต่ก็กันนั้นแหละครับถ้าเราดูแค่ฟอร์มการเล่นดูแค่ผลการแข่งขัน เราอาจจะคิดแบบที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ได้แต่ถ้าเกิดเรามองลึกลงไปว่าเอาละในช่วง11นัดที่เหลือนี้ เดี๋ยวโปรแกรมฟุตบอล ยุโรปจะกลับมานะครับทั้งอาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลยังอยู่ในถ้วยรายการน็อกเอาท์ซึ่งนั่นก็สำคัญกับทั้ง3ทีมไม่มีใครที่แบบว่าเอ้ยจะไปสละ ไอ้ถ้วยยุโรปแล้วมาลุยในพรีเมียร์ลีกไม่ นะครับตอนนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของขุมกำลังนะครับแมนซิตี้ ดูจะแข็งแกร่งกว่าอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลถามว่าทำไมพูดตรงนี้คือ ตัวจริงตัวสำรองนะครับอันนี้แมนซิตี้ได้เปรียบคู่แข่งมาแต่ไหนแต่ไรคือเกรดของตัวจริงและตัวสำรองมาสามารถสลับทดแทนกันได้ตลอดเวลา ลิเวอร์พูล ปีนี้ถ้าเอาเฉพาะ3ทีมนี้ผมเชื่อว่าปีนี้ลิเวอร์พูล บริหารจัดการนักเตะ ได้ดีกว่าอาร์เซนอลและแมนซิตี้ถามว่าทำไมผมใช้คำพูดนี้เพราะลิเวอร์พูลประสบปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลัก ทั้งหมดทั้ง3ทีมมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหมด นะครับแมนซิตี้เดอบรอยก็เพิ่งกลับมาเมื่อไม่นานเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ก็มีช่วงที่เจ็บยาวไป นะครับแต่มันก็แค่2ตัวนี้ นะครับกองกลางหรือกองหลัง ก็ยัง ปักหลักหรือมีเจ็บบ้างแต่ก็ไม่ได้ยาวแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยแต่ละตัวที่เจ็บคือแบบ2เดือน3เดือน4สัปดาห์6สัปดาห์8สัปดาห์หรือบางคนปิดเทอมยาวไปเลยก็มี นะครับส่วนอาร์เซนอล ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าให้ข้อมูลยังไงผิดก็ขออภัยแฟนอาร์เซนอลมาณตรงนี้ด้วย อาร์เซนอลเรื่องของปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมีบ้างนะครับแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยก็ ตัวหลักๆเลยก็อาจจะมีแค่กาเบรียลเคซุสที่มีเจ็บยาวไป ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาลงสนามส่วนบุกโยซาก้ามาตินโอเดนการ์ด ดีแคนไรส์ จอร์จินโย นะ ซาลิบากาเบรียลมากาเยสกองหลังเซนเตอร์ นะครับมีใครอีกกาเบรียลมาติเนลลี่มีช่วงเจ็บเหมือนกันแต่ว่า ระยะเวลาของผู้เล่นตัวหลักผมใช้คำพูดแบบนี้แล้วกันระยะเวลาของผู้เล่นตัวหลักที่บาดเจ็บ อาร์เซนอลยังไม่โดนแบบที่ลิเวอร์พูลโดน นะครับ คือลิเวอร์พูลเนี่ยต้องถึงขนาดว่าเอาดาวรุ่งอายุ16 17 18 19ขึ้นมาเล่นน่ะ ถึงขนาดนั้นน่ะ แต่แมนซิตี้กับอาร์เซนอลยังไม่ไปถึงระดับนั้นเพราะนั้นผมถึงบอกว่าลิเวอร์พูลแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าบริหารจัดการกลุ่มนักเตะที่บาดเจ็บและเอาพวกตัวสำรองเอาพวกดาวรุ่งขึ้นมาแล้วทำผลงานได้ดี จนเป็นที่มาของการเก็บ63แต้มนำจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้ เอาละครับพูดถึง ตัวแปรในเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็ลองมาดู พูดถึงโปรแกรมกันบ้าง โปรแกรมสุดสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์ <coughs> นะครับจะมีโปรแกรมฟุตบอลสโมสรยุโรป เมื่อคืนนี้ บาเยิร์นนะครับ กับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เข้ารอบ 8 ทีมไปแล้ว ส่วนคืนนี้ก็จะเป็นพวกแมนซิตี้อะไรลงเล่นที่เหลือนะครับ ส่วนอาร์เซนอล เจอใครผมจำไม่ได้แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะอาร์เซนอลอาจจะไม่มีโปรแกรมไหมอาจจะไปเล่นกลางสัปดาห์หน้าหรือเปล่านะครับ ส่วนลิเวอร์พูลจะเล่นคืนวันพุธเข้าโทษทีเล่นคืนวันพฤหัสเข้าเช้าวันศุกร์เที่ยงคืน 45 นาทีเตะเร็วหน่อยนะครับเที่ยงคืน 45 นาทีเพราะปกติ บางคู่นี้ไปตี 3นู่นเลยนะครับไปเยือนสปาร์ตาปรากของสาธารณรัฐเช็กนะครับ ก็คงจะมีการ rotation บ้างบางตำแหน่งนะครับเพื่อให้พอเหมาะพอเจาะไม่ประมาทคู่แข่งมาก ตัวหลักมีไปนะครับส่วนโมซาลาห์จะพร้อมไม่พร้อมเดี๋ยวค่อยว่ากันในนี้ผมพูดถึงโปรแกรมของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อน นะครับ ทีนี้พอหมดกลางสัปดาห์ไปลิเวอร์พูลเล่นคืนวันพฤหัสใช่ไหมครับเที่ยงคืน 45 นาที ทีนี้ไปสุดสัปดาห์อาร์เซนอลจะเล่นพรีเมียร์ลีกคู่แรก นะครับเล่นไม่ใช่คู่แรกเล่นก่อนเพื่อนนะครับเอา3ทีมที่ลุ้นแชมป์กันลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลอาร์เซนอลเล่นก่อนเพื่อนเล่นที่เอมิเรตเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งผึ้งน้อยของโทมัสแฟรงค์เนี่ยตอนนี้คือแหมผลงานมันแกว่ง โดนยิงบางนัดหลายประตูนะครับไล่มาตั้งแต่แพ้ลิเวอร์พูลนะครับโดนยิงทิ้ง 4-5 ลูกเพราะนั้น เบรนท์ฟอร์ดต้องไปเข้มงวดกันเรื่องของความผิดพลาดในเกมรับเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับเห็นบ่อยมากในฤดูกาลนี้ตั้งแต่เกมกับลิเวอร์พูลนี่เห็นชัดๆเลย2ลูก3ลูก รู้สึกจะมีเกมกับเชลซีอีกด้วยมั้งนะครับเพราะนั้น อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะเก็บ3แต้มแบบสุดๆเลย อาร์เซนอลเนี่ยแข่งคืนวันเสาร์ เที่ยงคืนครึ่งนะครับเมื่อกี้ผมบอกคู่แรกเนี่ยผิด เล่นคืนวันเสาร์เที่ยงคืนครึ่งก็คือเข้าเช้าวันอาทิตย์ของเมืองไทย แต่มันเล่นก่อน ลิเวอร์พูลที่จะเปิดแอนฟิลด์เจอกับแมนซิตี้เพราะฉะนั้นถ้าอาร์เซนอลชนะจะเก็บ3แต้มขึ้นไปมี64นำจ่าฝูงไปก่อน นะครับนำจ่าฝูงไปก่อนประมาณสักเกือบเกือบ24 ชั่วโมง นะครับเกือบเกือบ24 ชั่วโมงหลังจากนั้น 4 ทุ่ม 45 นาทีของคืนวันอาทิตย์ลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดแอนฟิลด์เจอกับ แมนซิตี้ choice นี้ โปรแกรมนี้ของลิเวอร์พูลถ้าอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลก็ต้องชนะ จึงจะเอาจ่าฝูงคืนจากอาร์เซนอลได้เพราะว่าประตูได้เสียเป็นรองอาร์เซนอลหลายลูก ถ้าลิเวอร์พูลเสมอกับแมนซิตี้นั่นเท่ากับว่าอาร์เซนอลจะนำเป็นจ่าฝูงต่อด้วยจำนวน64แต้มเท่ากันแต่ประตูได้เสียอาร์เซนอลดีกว่าลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลก็จะอยู่แค่ที่2แล้วก็แมนซิตี้อันดับ3ถ้าเสมอนะครับ ถ้าแมนซิตี้ชนะแมนซิตี้ก็จะโดดนำเป็นจ่าฝูงอาร์เซนอลจะอยู่ที่2ลิเวอร์พูลจะอยู่ที่3นี่คือถ้าผลการแข่งขันมันออกมาในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าอาร์เซนอลไม่ชนะ ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้อันดับอาจจะเปลี่ยนหรืออาจจะไม่เปลี่ยนอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันต้องตามลุ้นตามเชียร์กันดูนะครับ นั่นคือสุดสัปดาห์นี้ หลังจากนั้นสัปดาห์ถัดไปนะครับก็จะเป็นการแข่งขัน FA คัพรอบ8ทีมนะครับซึ่งตรงนี้อาร์เซนอลไม่ได้เล่น แต่ แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลได้เล่นแมนซิตี้จะเล่นที่เอติฮัดเจอกับนิวคาสเซิลวันเสาร์ที่16ส่วนลิเวอร์พูลจะไปเยือนแมนยูนะครับวันอาทิตย์ที่17น่าจะ4 ทุ่มหรือ4 ทุ่มครึ่งนี้แหละนะครับ พอจบโปรแกรมนี้ก็จะพักเบรกทีมชาติ FIFA Day นะครับกลับมาอีกทีปลายเดือน เนี่ยมีโปรแกรมที่สำคัญนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูล เจอโปรแกรมที่ไม่หนักมาก ผมจำไม่ได้ว่าเจอไบรตันหรือเปล่าแต่ว่า แมนซิตี้จะต้องเจอกับอาร์เซนอล นะครับรู้สึกว่าจะเล่นที่เอมิเรต ประธานโทษเล่นที่บ้านของแมนซิตี้เอติฮัดสเตเดียม นะครับวันที่31มีนาคม แมนซิตี้จะเปิดเอติฮัดเจอกับอาร์เซนอลส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างที่บอกเล่นก่อนแล้วก็เจอคู่แข่งที่ไม่แข็งมาก นะครับ นี่คือโปรแกรมสิ้นเดือนโปรแกรมภายในเดือน มีนาคมของพรีเมียร์ลีกที่ยังเหลืออยู่ของทั้ง3ทีม นะครับของทั้ง3ทีม เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลเจอแมนซิตี้ สัปดาห์นี้ต้องมองว่าอาร์เซนอลได้เปรียบณสัปดาห์นี้ ส่วน หลังฟีฟ่าเดย์กลับมา แมนซิตี้เจออาร์เซนอลไปถึงตรงนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลก็อาจจะได้เปรียบ นะครับจะได้เปรียบ ที่สำคัญพอขึ้นไปต้นเดือนเมษาเนี่ยนะครับมันยังไม่มีอะไรน่าสนใจเพราะเหมือนกับว่า ทั้งลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลเนี่ยเจอคู่แข่งที่รับมือได้นะครับในช่วงต้นเดือนเมษา แต่พอไปสัปดาห์ที่2ของเดือนเมษา นะครับช่วงวันที่6ที่7เมษายนเนี่ยอันนี้น่าสนใจตรงที่ โปรแกรมทั้ง3ทีมออกมาเนี่ยออกไปเล่นเป็นเกมเยือนทั้งหมด ลิเวอร์พูลหนักกว่าเพื่อนแต่โปรแกรมทั้ง3ทีมนี้ที่ออกไปเยือนเนี่ย ทุกทีมมีโอกาสพลาดนะครับในวันที่6ที่7เมษายนตามกันดูให้ดีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดแมนซิตี้จะเล่นก่อนเพื่อนไปเยือนคริสตัลพาเลซซึ่งนี่คือทีมจอมแสบของแมนซิตี้ในยุคเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญเล่นที่เซลเฮิร์สพาร์คด้วย ต่อมาอาร์เซนอลไปเยือนไบรตัน ของโรเบโตเดแซบี้ไบรตันปีนี้อาจจะดูไม่ดีนะครับดูไม่ดีเหมือนปีก่อนๆแต่ การที่ได้เล่นในบ้าน อาร์เซนอลก็ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะโดยตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่า ทั้ง3ทีมนี้ยังอยู่ในเส้นทางของฟุตบอลสโมสรยุโรปหรือเปล่าลิเวอร์พูลแมนซิตี้ยังอยู่ในเส้นทางของเอฟเอคัพรอบรองหรือไม่ ส่วนลิเวอร์พูลจะไปเยือน โอลด์แทรฟฟอร์ดของปีศาจแดง นี่ก็สำคัญครับผมมองว่า ไปถึงสัปดาห์ก่อนสงกรานต์เนี่ย มันอาจจะเป็นตัวชี้วัดแบบไกลๆได้เลยว่าระหว่างลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลจะยัง ได้ลุ้น3แชมป์จะยังได้ลุ้น แชมป์พรีเมียร์ลีกกันทั้ง3ทีมอยู่หรือไม่ ซึ่งถ้าถามใจผมยังมองว่าทั้ง3ทีม จะยังได้ลุ้นไป อย่างน้อยจนถึงเดือนเมษายน ก็คือจนถึงสิ้นเดือนเมษายนทั้ง 3 ทีมเนี้ยจะยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเพียงแต่ว่าช่องว่างของคะแนนเนี่ยมันจะถูก ดีดออกมาแบบนี้หรือเปล่า มันจะยังเป็น1แต้ม2แต้มไล่เรียงกันแบบนี้นะครับ6 2 6 3 6 4แบบนี้หรือเปล่าหรือ6 1 6 2 3แบบนี้หรือเปล่าหรือมันจะมีทีมใดกระโดดห่างเพื่อนไปสัก3แต้ม4แต้ม แต่ว่าในตามทฤษฎีช่องว่างมันยังพอที่จะไล่ทันเพียงแต่อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้มันทั้ง3ทีมมันเหลือ11แต้มมันเหลือ11นัดเท่ากันถูกไหมครับ33แต้มที่เหลืออยู่นะครับ ก็ลองแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนซิตี้แฟนอาร์เซนอลลองบวกให้ทีมตัวเองดูว่าจะได้เพิ่มอีกสักเท่าไหร่ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยผมมองว่าจาก33ถ้าได้เพิ่มอีกสัก28นะครับ27 28แต้มเนี่ย มันมีโอกาส ยังมีโอกาสคือยังเปิดช่องว่างให้ทีมตัวเองได้พลาดบ้างอย่าไปกดดันมากเพราะว่าเราใช้เด็กเล่น ผสมผสานกับพวกตัวหลักที่เดี๋ยวคนนั้นเจ็บเดี๋ยวคนนี้หายมันไม่ลงตัวสักทีมันไม่ full สักทีม นะครับส่วนแมนซิตี้ตัวหลักเริ่มกลับมาหมดแล้วนะครับทั้งเดอบรอยน์ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ก็เริ่มยิงเรื่อยๆแม้จะไม่ได้ยิงเป็นไฟพะเนียงเหมือนเดิม ส่วนอาร์เซนอลไม่ต้องพูดถึงตอนนี้เจอใครก็ยิงไส้แตกหมดนะครับนี่คือความน่ากลัวเพราะนั้นเป็นตัวชี้วัดได้เลยว่า วันอาทิตย์นี้นะครับลิเวอร์พูล แมนซิตี้จะจบแบบไหนแล้ววันที่30 31 มีนาคม แมนซิตี้อาร์เซนอลจะเป็นยังไง ผลของการแข่งขัน2แมตช์เนี้ยมันจะอยู่ในความสนใจของแฟนฟุตบอลทั่วโลกรวมถึงโปรแกรมช่วง วันที่ 6 ที่ 7 เมษายนที่ผมมองว่าทั้ง 3 ทีมออกไปเยือนเหมือนกันแล้วก็ ไม่ได้เล่นพร้อมกันด้วยนะครับที่น่าสนใจคือตรงนี้ อ่ะคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ทำงานต่อไป Never give up you will never walk alone เจอหน้ากันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ รักๆเหมือนเช่นเคยนะ love love ถึงเธอไม่รักแต่ฉันก็รักเธอจุ๊บจุ๊บ